สงครามโลกที่ไร้ผู้เสียชีวิต ต่างชาติพร้อมใจจองตั๋วบินตรงสู่สมรภูมิรบทางน้ำที่ใหญ่ที่สุดในโลก ความสนุกสงกรานต์ไทยดังทั่วโลก หลังนักท่องเที่ยวแห่ถ่ายคลิปเผยแพร่ ทุกประเทศต่างวางแผนเดินทางเข้าไทยล้นหลาม จากนี้ไปความสนุกจะเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณ จากที่สนุกอยู่แล้ว เริ่มแล้วนะคะ เย็นทั่วหล้ามหาสงกรานต์ 2024 จัดใหญ่จัดเต็ม ฉลองมรดกยูเนสโกปีแรก ประกาศให้ทั่วโลกได้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของเทศกาลสงกรานต์ไทย คอมเมนต์ต่างชาติ จองตั๋ววันนี้เพื่อสงกรานต์ ฉันต้องไปร่วมรบในสงครามฉีดน้ำให้ได้ บก.เล่าเรื่องนำคอมเมนต์ต่างชาติที่ต่างจองตั๋วจากความสนุกของคลิปสงกรานต์ไทย 2024 และความรู้สึกเกี่ยวกับเทศกาลอันยิ่งใหญ่นี้ของไทย ลองไปฟังคอมเมนต์ เพราะสงกรานต์ปีนี้สำคัญกว่าทุกปี เพราะเป็นปีแรกที่เราจัดเทศกาลปีใหม่ หลังคว้าขึ้นทะเบียนเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของยูเนสโกสำเร็จ ทุกพื้นที่จึงมีการจัดงานที่ยิ่งใหญ่อลังการตระการตา โดยเฉพาะมหาสงกรานต์ World Water Festival 2024 ที่ท้องสนามหลวง เป็นซอฟต์พาวเวอร์ไทยที่ทั่วโลกให้การยอมรับ อย่างช่องของหนูน้อยแอมเบอร์ชาวจีนที่เข้ามาปักหลักในไทยเกิน1ปีแล้ว เธอบอกว่าปีที่แล้วเธอพลาดกับเทศกาลสงกรานต์เพราะแฟนหนุ่มเข้าโรงพยาบาลกระทันหัน ปีนี้เธอจะไม่พลาดเด็ดขาด พร้อมบอกวิธีการเตรียมตัวเพื่อเล่นสงกรานต์ในไทย โดยคอมเมนต์จากชาวจีนเกี่ยวกับเทศกาลสงกรานต์กล่าวว่า ดูหลายคลิปแล้ว ฉันจะออกเดินทางพรุ่งนี้เลย กังวลมากและรอคอยมัน ในที่สุดเทศกาลสาดน้ำครั้งแรกก็มาถึงแล้ว
工作的外国人，在泼水节这段期间几乎都会逃去其他城市，所以在曼谷玩泼水节的人几乎都是外国人居多。但因为我没有参加过，所以今年我就派经验丰富的达令带着我一起玩。
อีกคอมเมนต์จากชาวจีนเล่าว่า คนไทยโคตรโหด ถนนข้าวสารวันนี้คึกคักมากเปียกตั้งแต่ต้นจนจบ
那我对今年的泼水活动也做了一点小功课，顺便跟你们分享一下。
บนถนนสุขุมวิทโดนพี่ๆประแป้ง
但我要先跟你们打预防针，现在已经是4月初，
ยิงน้ำเปียกโชกไปเลยทีเดียว แต่เทศกาลสงกรานต์มันน่าตื่นเต้นมาก
泰国有一些地方甚至活动都还没有公布，只有大概的资讯。
คอมเมนต์ถัดไปบอกเลยว่าเพิ่งเช็คอินวันนี้
我也是Thai style，我尽量把我能找到的资讯分享出来给你们。
ทีมไต้หวันเตรียมพร้อมเข้าสู่สนามรบที่ข้าวสารในวันเสาร์นี้ด้วย
如果我有说错的资讯，你们可以在下方留言给我指正，也可以让大家看到正确的讯息。
คอมเมนต์สุดท้ายที่นำมาฝากกันของชาวจีนจากช่องของแอมเบอร์บอกว่า
那我会分为行前准备、曼谷的活动和周边的像是阿尤他亚大城的活动介绍，还有我找很
ถ้าซื้อปืนฉีดน้ำตัวเล็ก จะเสียใจนะครับ เช่นเดียวกับหนุ่มสเปนตะมุตะมิคนนี้ ยูทูบเบอร์ที่เดินทางท่องเที่ยวทั่วโลก บินตรงเพื่อเที่ยวไทย โดยเฉพาะเทศกาลสงกรานต์ไทย เย็นทั่วหล้ามหาสงกรานต์ เขาบอกว่าสงกรานต์ is crazy มันบ้าไปแล้ว ความสนุกที่ฉุดไม่อยู่ บอกได้เลยว่าสงกรานต์ในกรุงเทพ เป็นมหากาพย์การต่อสู้ทางน้ำ สมรภูมิรบทางน้ำที่ใหญ่ที่สุดในโลก โดยในช่องของฟอนซี่ เขาและเพื่อนสนุกสุดเหวี่ยงกับเทศกาลสงกรานต์ในวันแรก หนุ่มสเปนยังบอกว่าสงกรานต์เป็นหนึ่งในงานที่น่าทึ่งที่สุดเท่าที่เคยเข้าร่วมในเทศกาลต่างๆ รู้สึกเหมือนเป็นเด็กเล่นน้ำ ฉีดน้ำกับคนแปลกหน้าอย่างสนุกสนานกับเพื่อนฝูง การมาที่นี่เป็นปาร์ตี้ที่ดีที่สุดเท่าที่เคยมีมา ฟอนซี่เล่าว่าประสบการณ์ของเขาเดาว่าใครก็ตามที่มีปืนฉีดน้ำ นั่นหมายถึงว่าคุณพร้อมทำสงครามแล้ว บรรยากาศสาดน้ำ เสียงหัวเราะ และเราโต้ตอบกับทุกคนที่อยู่ตรงนั้น ฟองซี่บอกว่าเขารักองค์ประกอบทุกอย่าง ไม่ว่าคุณจะมาจากไหน เมื่อลงสนาม คุณคือพวกเดียวกัน แนะนำว่าถ้าคุณเป็นสัตว์ปาร์ตี้ คืนนี้เป็นคืนที่ดีที่สุดในชีวิตของเขา
<laughs> Meant that everyone else knew that we meant business and we were there to fight.
โดยมีคนไทยเข้า มาคอมเมนต์ยินดีต้อนรับหนุ่มๆจากสเปนเป็นจำนวน
Oh my God, the amount of water that we got,
มาก และมีคนหนึ่ง บอกว่า
we were splashed by everyone.
สงกรานต์ไทยคือสงครามโลกที่ไร้ผู้เสียชีวิต
We were laughing, with everybody there,
ทั่วโลกรวมตัวกันที่ประเทศไทยเพื่อเข้าร่วมสงครามน้ำ
mostly locals, mostly Thai people, maybe like little French people.
ที่คน โดนยิงหัวเราะเพราะสนุกสนาน
Everyone is there to celebrate it, and that was
ทุกเชื้อ ชาติเป็นเพื่อนกัน เที่ยว
such a bonding thing.
สงกรานต์ที่ ไทยกันเถอะครับ
I love those kind of
ซึ่งฟอน ซี่ก็เข้าไป
celebrations where it's not just like a beautiful Asian, like
ตอบว่า ใช่แล้ว สุขสันต์ วันสงกรานต์
seven people from a city or like a neighborhood. No,
คอมเมนต์จากสาว สเปนบอกว่า
everybody comes together, and
ยินดีด้วยประเทศไทย
everywhere you are in Thailand, you're going.
ความบันเทิงเพื่อสุขภาพ ฉันตื่นเต้นที่จะแบ่งปันกับคุณ ด้านหนุ่มหน้ามนคนอเมริกันบอกว่า ฉันเพิ่งออกมาจากพัทยา ปีนี้สงกรานต์ขยายเวลาเพิ่มอีก 5 วัน คอมเมนต์ถัดไประบุว่า สีลมได้โปรดเจอกันพรุ่งนี้ต้องยอมรับจริงๆนะคะว่าสงกรานต์ไทยนั้นเป็นมหาเทศกาลที่ทั่วโลกให้การยอมรับ สถิติล่าสุดต่างชาติเที่ยวไทยเฉียด 10 ล้านคน โดยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาอัปเดตสถานการณ์ท่องเที่ยวล่าสุด พบว่าตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมถึง 7 เมษายน 2567 ไทยมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางเที่ยวไทยทั้งสิ้น 9,988,151 คน สร้างรายได้จากการใช้จ่ายของนักท่องเที่ยวต่างชาติประมาณ 484,485 ล้านบาท โดยมีจำนวน 5 ชาติที่เข้าไทยมากที่สุดได้แก่ จีน 1,800,000 คน มาเลเซีย 1,200,000 คน รัสเซีย 600,000 คน เกาหลีใต้ 500,000 คน อินเดียอีก 500,000 คน นอกจากนี้แอดได้นำคอมเมนต์จากคนไทยที่ไปคอมเมนต์ในช่องต่างๆของชาวต่างชาติมาเล่าให้ฟัง เป็นคอมเมนต์ที่ดีๆ ยกตัวอย่างคอมเมนต์แรกบอกว่า ถ้าโลกเราสาดน้ำใส่กันด้วยรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยมิตรภาพไมตรี ทิ้งความบาดหมางใดๆ โลกนี้จะสงบสุขแค่ไหน สุขสันต์วันสงกรานต์ทุกคน คอมเมนต์ถัดไประบุว่า บางคนไม่ได้มาเล่นน้ำ มาเดินแอคเฉยๆ คอมเมนต์ถัดไประบุว่า บุกกันสักขนาดนี้ 3 วันน่าจะไม่รอด คอมเมนต์ถัดไประบุว่า สุดยอดประเทศไทย คอมเมนต์ถัดไปบอกว่า เห็นแบบนี้แล้วจะทำสงครามกันทำไม พวกตะวันตกเอ้ย คอมเมนต์ถัดไประบุว่า ชอบตรงนักท่องเที่ยวต่างพากันอุ้มลูกจูงหลานมาเปิดประสบการณ์ที่น่าจดจำไปอีกนานแสนนาน ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์ บก.เล่าเรื่องเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ